ภูมิปัญญาท้องถิ่น สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน เคยได้ยินภูมิปัญญาท้องถิ่นกันบ้างไหมคะ อาจจะมีคนที่เคยและไม่เคยได้ยินนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาฟังพร้อมๆกันว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นคืออะไร ภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ตรงไหน ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยค่ะ
ผ้าไหมสู่ชีวิตของชุมชนบ้านต้อน ภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านต้อน คือการทอผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น และยังเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาว เป็นผลิตภัณฑ์หลักของชุมชน มีการอนุรักษ์และสืบทอดกันมานาน และมีการขยายรวมถึงการพัฒนาออกแบบลายใหม่ใหม่มา เนื่องจากการทอผ้าไหมมัดหมี่ ลายหมี่ของบ้านต้อน มีหลากหลายลวดลาย ทั้งลายดั้งเดิม เช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีการกระจับ ต้นสน โคมห้า ลายของต่างๆ ลายฟองน้ำ และลายใหม่ใหม่ที่สืบทอดมานานแล้ว ทอเพื่อใช้สอยได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา เช่น ลวดลายการบิน ลายไมโคร ซึ่งได้มีการในครัวเรือนและเป็นของฝากในหมู่บ้าน จัดทำสมุดรวบรวมลายหมี่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปเครือญาติ แล้วขยายไปในทางแรก อีกทั้งยังสามารถเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายลายหมี่ด้วย ผลิตจากเปลี่ยนในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และไหมพื้นบ้านย้อมสีธรรมชาติ และจังหวัดอื่นอื่น จากการแลกเปลี่ยนนำสู่การขายด้วยเงินตรา และมีความต้องการมากขึ้น มีลายหมี่หลากหลาย จึงเกิดแนวคิดที่จะรวมคิดกัน เพื่อที่จะได้บุคคลในชุมชนที่มีความรู้ ความสามารถ ร่วมกันผลิตเพื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ความประนีประนอม และมีความสวยงาม เพื่อเพียงพอต่อการของลูกค้า การสืบทอดภูมิปัญญาผ้าไหมบ้านต้อน ผ้าไหมบ้านต้อนอยู่คู่กับสังคมไทยมานานในชนบทไทย มีทักษะในการทอผ้าไหมมายาวนาน เนื่องจากผ้าไหมจะเป็นเครื่องนุ่มห่มที่ใช้แต่งกายเพื่อร่วมในงานประเพณี ซึ่งจะมีทุกสิบห้าค่ำของทุกเดือน ผ้าไหมทอมือจึงถูกพัฒนาลวดลายตามความนิยมของยุคสมัย และความเชื่อตามจารีตประเพณี และในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารกันกว้างขวางขึ้น ทำให้การพัฒนาลวดลายได้อย่างหลากหลาย เช่น มีลวดลายที่เป็นไปตามความนิยมมากขึ้น โดยตัดทอนรายละเอียดบางจุดลง และมีสีสันหลากหลายให้เลือก สามารถควบคุมความเข้มจางของโทนสีได้ลวดลายที่ลงทอผ้าไหม ส่วนมากจะเป็นลวดลายที่สืบทอดกันมานาน โดยอ้างอิงตามความเชื่อของคนยุคก่อน แต่ก็มีการพัฒนาลวดลายให้สวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ และใช้สีสันมากขึ้น โดยใช้สีย้อมสังเคราะห์ หรือสีย้อมจากธรรมชาติ แต่ความนิยมในปัจจุบันนิยมใช้ผ้าไหมที่ใช้สีจากธรรมชาติมากกว่า เพราะสีจะไม่เข้มจัดมากเกินไป สีติดทนมากกว่า และเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น ไม่มีสารเคมีตกค้างเป็นอันตรายต่อร่างกาย
การต่างๆ การทอผ้าไหม การขิด ขิดหมายถึงการวิธีในการทอผ้าเพื่อให้เกิดลวดลายต่างๆขึ้นมา โดยวิธีการเพิ่มเส้นด้ายพุ่งพิเศษในระหว่างการทอ เพื่อให้เกิดลวดลายที่โดดเด่นกว่าสีพื้น วิธีการทำคือใช้ไม้เขี่ยหรือสะกิด เพื่อช้อนเส้นด้ายขึ้นยืน แล้วสอดเส้นด้ายพุ่งไปตามแนวที่ถูกจับช้อน จังหวะการสอดเส้นด้ายพุ่งนี่เองที่ทำให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆ
กระบวนการต่างๆการทอผ้าไหม การจก เป็นเทคนิคการทอผ้าไหมเพื่อให้เกิดลวดลายต่างๆ โดยเพิ่มเส้นด้ายพุ้งพิเศษสอดขึ้นลง วิธีการคือใช้ขนเม่น ไม้ หรือนิ้วสอดใส่ด้ายยืดขึ้น แล้วสอดเส้นด้ายพุ้งพิเศษเข้าไป ซึ่งจะทำให้เกิดลวดลายเป็นช่วงๆ สามารถทำสลับสีลวดลายได้หลากหลายสี ซึ่งจะแตกต่างจากการขิดตรงที่ขิดที่เป็นการใช้เส้นด้ายพุ้งพิเศษเพียงสีเดียว การทอผ้าวิธีจกใช้เวลานานมาก มักทำเป็นผืนผ้าแผ่นแคบ ใช้กับต่อตัวซิ่น เรียกว่าซิ่นตีนจกนั่นเองค่ะ กระบวนการต่างๆการทอผ้าไหม การทอผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่มีกรรมวิธีการทอผ้าที่ใช้เทคนิคการมัดและการย้อม เริ่มจากนำเสนอเส้นด้ายหรือไหมมาย้อมสีแล้วมัดบริเวณที่ต้องการเก็บไว้ เพื่อนำมาย้อมสีอื่นจะได้ไม่ติดสี เพื่อซึมเข้ามาบางส่วน โดยย้อมเรียงลำดับจากสีอ่อนไปหาสีเข้มจนครบหมดทุกอัน ตามลวดลายที่กำหนด หลังจากนั้นจึงนำด้ายกรอกเข้าหลอดตามลำดับ แล้วนำมาทอจะเกิดลวดลายบนผืนผ้าที่มีลักษณะคล้ายเคลื่อนเลื่อมล่ำ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมัดหมี่ การทอผ้าชนิดนี้จึงต้องอาศัยความชำนาญในการมัดย้อมและการทอเป็นอย่างมาก ผ้ามัดหมี่มีอยู่หลายชนิดได้แก่ หนึ่ง ผ้ามัดหมี่เส้นพุ่ง สอง ผ้ามัดหมี่เส้นยืด สาม ผ้ามัดหมี่เส้นพุ่งและเส้นยืดนั่นเองค่ะ
การทอผ้ายกเป็นกรรมวิธีการทอให้เกิดลวดลายโดยการยกตะกอแยกด้ายเส้นยืน และในการในบางครั้งการยกอกจะมีการเพิ่มด้ายเส้นพุ่งจำนวนสองเส้นหรือมากกว่านั้นเข้าไปในผืนผ้าลวดลายที่ทอจะเป็นลายที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต สิ่งแวดล้อม และความเชื่อทางศาสนา ซึ่งได้แก่ลายปราสาท ลายธรรมาสน์ ลายสัตว์ ลายพืช ลายจากสิ่งของเครื่องใช้ และลายเรขาคณิต
การเลี้ยงหม่อนไหมนะคะ วงจรชีวิตของไหมหรือหนอนไหม ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง วัน หนอนไหมจะกินใบหม่อนหลังจากฟักตัวอ่อนไข่ประมาณวันที่สิบ จากนั้นจะหยุดกินอาหารและลอกคราบ ระยะนี้เรียกว่าไหมนอน ต่อจากนั้นจะกินนอนหรือลอกคราบประมาณวันที่สี่ครั้ง เรียกว่าไหมตื่น ลำตัวของหม่อนไหมนะคะ จะมีลำตัวเป็นสีขาวเหลืองใสหดสั้น หม่อนไหมนะคะ จะหยุดกินอาหารระยะนี้เรียกว่าหนอนสุก ช่วงนี้นะคะเลี้ยงผู้เลี้ยงไหมต้องรีบแยกหม่อนไหมสุกออกจากใบหม่อน และเตรียมจ่อคืออุปกรณ์ เพื่อให้ใบหม่อนนะคะ มาอยู่กับตัวหนอนเพื่อจะเริ่มพ่นใยได้ประมาณ หกถึงเจ็ด วัน ก็จะสามารถเป็นรังไหมออกจากตัวจ่อได้เองนะคะ วัสดุอุปกรณ์การทำผ้าไหม หนึ่ง กง ใช้พันเส้นด้ายเพื่อเตรียมใจด้ายสำหรับฟอกและย้อม สอง อัก ใช้พันเส้นด้ายเพื่อจัดระเบียบ สาม กระบอก ใช้สำหรับพันเส้นด้าย ใช้แทนหลอดด้าย สี่ แกนกระสวย ใช้สำหรับพันด้ายพุ้งเป็นหลอดเล็กๆ ห้า ไน เป็นเครื่องมือสำหรับกรอกด้ายเข้าหลอดด้าย ก่อนที่จะนำไปใส่กระสวย ต้องนำไปใช้ร่วมกับระวิง มีลักษณะด้านหนึ่งเป็นล้อวงขนาดใหญ่ มีเพลาหมุนได้ มีสายพานต่อยังไปท่อเล็กๆที่ปลายอีกข้างหนึ่ง ห้า หลักเปียหรือหลักเผีย โครงไม้สำหรับเตรียมด้ายยืน สามารถเตรียมด้านยาวละ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร เจ็ด อุปกรณ์สำหรับผ้ามัดหมี่คือ โฮงมัดหมี่
พวกเราคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สาขาสาธารณสุขชุมชน ชั้นอุดมการศึกษาปีที่หนึ่ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ